สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ นอกจากต้องระวังโควิด -19 แล้ว ยังต้องระวัง โรคฉี่หนูด้วยนะคะ เขาก็เลยบอกว่า ต้องทำบ้านเรือนให้สะอาดไม่รก เพื่อกำจัดหนู เพราะหนูนั้นนะมันเป็นสื่อของเชื้อโรคคือ ฉี่ของหนูเนี่ยเวลามัน ไปฉี่ใส่ ตามที่ต่างๆแล้วมันจะกลายเป็นพอมันแห้งเนี่ย ฝุ่นที่มีฉี่หนูอยู่ด้วยนั้นอันนี้ฟังมานะคะไม่รู้ว่าจะพูดถูกหรือเปล่าแล้วมันฝุ่นนั้นมันจะปลิวเข้า ไปจมูกเราทางจมูกแล้วเข้าไปทำลาย ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะเมื่อก่อนเนี่ยนึกว่าโรคฉี่หนูนี่ มากับน้ำคิดว่าอย่างนั้นนะคะแต่อันนี้ฟังมาแบบนั้นก็เล่ามาแบบนั้นถ้าหากเล่าผิดก็อภัยด้วยนะคะเพียงแต่ว่าต้องระวังหนู มันเป็นอันตรายค่ะ ดูที่เขาติดประกาศอะไรไว้ที่ตรงโป๊ะเห็นผู้ชายคนนี้เขายืนอ่านอยู่ค่ะ อ๋อ เปลี่ยนตารางเท่านั้น เขาบอกโรคฉี่หนูนี่ก็อันตรายนะคะ ปีไหนก็ไม่รู้ที่อเมริกาเนี่ยโรคฉี่หนูระบาด ทั้งที่ เขาพยายาม จัดระบบทำความสะอาดต่างๆ หนูก็ยังมีฮะในนิวยอร์กซิตี้เนี่ยหนูเยอะนะ แต่ว่าตามบ้านคนน่ะมันไม่มีหนู ตามรางรถ subway มันก็มีหนูค่ะเป็นหนูแบบเดียวกันกับที่กินได้นะคะเป็นหนูตัวใหญ่ๆแล้วก็หางยาวแล้วหางไม่มีขนน่ะ ที่เขาบอกว่าที่มีข่าวนะคะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ล้ม เป็นลมล้มบนรถเมล์ พอไปตรวจแล้วเขาเจอเป็นได้รับเชื้อ โรคฉี่หนู โห แต่ฉี่หนูเนี่ยมันยังระวังง่ายกว่าโควิด -19 นะคะทำบ้านเรือนให้สะอาดไม่ให้หนูมันมาอาศัยอยู่ ในนิวยอร์กซิตี้เนี่ยถ้าร้านอาหารมีหนู health มาตรวจเจอโดนสั่งปิดเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าปิดถาวรหรือว่าปิดให้กำจัดหนูซะก่อนค่ะแมงสาบเขาก็ แมงสาบเนี่ยเจอเขาก็ ให้ปิด หนูนี่ยิ่งอันตรายใหญ่ค่ะ เริ่มมีคน มีผู้ชายคนหนึ่งพาลูกออกมาเดินสามคนเลยค่ะ ลูกคนโตก็คงประมาณ 7 ขวบมั้ง คนเล็กนี่ก็เพิ่งหัดเดิน เขาก็กล้านะคะ โอ้ ตรงนี้พอ นี่มา ถ้าไม่พาเจ้านี่ลงมา ไม่ลงมาอีกนะคะเนี่ย เมื่อเช้านี้ไม่ยอมออกไปเลย เรียกก็วิ่งหนี มีน้องคนนึงเขาโพสต์ลงทางเฟซบุ๊กนะคะ ที่ให้ดูย้อนประวัติไปตั้งแต่กาฬโรค ก็ปีอะไรก็ไม่รู้ลงท้ายด้วย 20 อหิวาตกโรคก็ลงท้ายด้วย 20 ไข้ทรพิษก็ลงท้ายด้วย 20 โควิด-19 ก็ลงท้ายด้วย 20 มันแปลกมากนะ เสียงไถๆ น่ะ คือเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ค่ะ ไถ ไถ อันไถๆ น่ะ เรียกไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ไถๆ เพราะว่าอากาศดีจริงๆ วันเนี้ย เริ่มอุ่น กลางวันยิ่งจะอุ่นค่ะ เห็ดที่เอาเศษไม้กลบไว้ สงสัย <laughs> พรุ่งนี้โผล่เหนือเศษไม้แน่เลยค่ะ นั่นไงรถเด็ก มีคนเอาเด็กลงมาเข็นนั่นน่ะ คนใส่หน้ากากก็เยอะขึ้น คงได้ยินเสียงเด็กค่ะ โอ้ ไป ภาพไปเจอไป โอ้ ภาพไปติดผู้ชายที่ยืนอุ้มลูกอยู่ค่ะ น้ำใสนะเนี่ย คลื่นจากโป๊ะ มีอยู่วันหนึ่งดูคลิปของน้อง น้องเขาอาศัย บ้านน้องเขาอยู่บุรีรัมย์หรือสุรินทร์เนี่ยจำไม่ได้ค่ะ น้องเขาตำน้ำพริกแล้วก็น้ำพริกปลาดุกย่าง น้ำพริกปลาดุกย่างใส่ คือตำเหมือนน้ำพริกตาแดงเลยค่ะ แล้วน้องเขาก็ห่อใส่ใบตองเอาไปปิ้ง โห คงอร่อยน่าดูเลย เห็นแล้วอยากกิน เห็นแล้วอยากทำ แต่ว่ามันไม่มีใบตองสดๆ แบบนั้นค่ะ คงหอมน่าดูเลย ขนาดแค่ตำคั่วพริกหอมกระเทียม แล้วก็โขลกๆ ใส่พริกป่น แล้วเอาปลาดุกย่างโขลกลงไป แค่นั้นก็อร่อยแล้ว นี่เอาไปปิ้ง ใส่ใบตองปิ้งอีก โอ้โห ยิ่งอร่อย เพิ่มความอร่อยไปใหญ่เลย บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีจริงๆค่ะ แต่ว่าไอ้โควิดไปให้ไกลๆนะ เห็นน้ำลึกๆแล้วจะเล่าให้ฟังตอนนั้นเรียนอยู่ป.7 อยู่ขอนแก่นนะคะ ตอนนั้นน่ะไปเรียนป.7 ที่ขอนแก่น เพื่อนเขาก็พาพอวันเสาร์วันหยุดเพื่อนเขาชวนไปเที่ยวที่บ้าน บ้านเขาก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีประมงขอนแก่นค่ะ พอไปแล้ว บ้านพ่อเขาเนี่ยอยู่ในสถานีประมงเลยแสดงว่าพ่อเขาคงทำงานอยู่ในนั้น เขาก็เอาเรือพายน่ะ เรือพายบ้านเราเนี่ยค่ะ ตอนนั้นไปมีเพื่อนคนนั้นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง แล้วเขาก็ลงเรือไป เขาคนเพื่อนคนเพื่อนอยู่หัวเรือมั้ง เพื่อนผู้ชายอยู่ท้ายเรือ ส่วนเรานั่งอยู่ตรงกลางค่ะ พอเขาพายพายไปเนี่ย มันจะมีแหนน่ะ แหนที่เป็นเหมือนหางกระรอกนะคะ เยอะมากเลย ยิ่งมองลงไปพายไปพายไปเจอแต่แหน แล้วช่วงนั้นมันจะมีข่าวที่ว่าคนไปทอดแหหรือไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะคือไปหาปลาในตรงนั้นแหละค่ะ ทีนี้เรือเขาล่ม พอเขาตกลงไปแล้วแหนมันเยอะค่ะเขาโผล่ขึ้นมาไม่ได้ค่ะ ก็เลยเสียชีวิตในน้ำเลยอ่ะ กลัวมากเลยแล้วบอกอุ้ยไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว พาขึ้นฝั่งหน่อยไม่ไปแล้ว วิงวอนอ้อนวอนใช้คำนี้เลยอ่ะจนเพื่อนยอมกลับเข้าฝั่งค่ะ เพราะว่ามันกลัว เป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย นี่ไงคะคือเด็กป.7 นี่ยังถือว่าเด็กอยู่นะคะ เด็กๆเนี่ยทำอะไรไม่คิด เอาเรือออกไปพายในบึงที่มีแต่แหนเต็มไปหมดแล้วลองคิดดูค่ะถ้าหล่นลงไปในนั้นน่ะ จะขึ้นมาได้ยังไง เอาบรรยากาศของบ้านเมืองนี้มาฝากในเวลาที่โควิด -19 กำลังระบาดนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ